สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาทำน้ำยาล้างจานนะคะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ 1. นางสาวสุธิดาเบี้ยกลาง 2. นางสาวอุษณียาพรเกวขุนทศ และดิฉัน นางสาวอริยาพรขอใบกลางค่ะ ค่ะชุดน้ำยาล้างจานนะคะ ก็ซื้อมาจากธกสนะคะ เป็นชุดเล็กในราคา 120 บาทนะคะ อุปกรณ์ส่วนประกอบก็มีดังนี้ค่ะ 1 นะคะ N70 ค่ะ 2 LAS 50 3ผงฟองค่ะ 4 เกลือผงข้นค่ะ 5กลิ่นมะนาวค่ะ 6 สารกันเสียค่ะ 7 สีผสมอาหารค่ะ วิธีทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำ N70 นะคะ แล้วก็ LAS 50 และเกลือผงข้นนะคะ ผสมเข้าด้วยกันนะคะ ค่ะคนเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะละลายผงฟองด้วยน้ำสะอาด 1 กิโลกรัมนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะนำผงฟองที่ละลายน้ำไว้ แล้วก็จะมาผสมกับ N70 LAS 50 แล้วก็เกลือที่เราคนไว้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะค่อยๆเติมน้ำเปล่านะคะ ลงไปเรื่อยๆนะคะ เป็นน้ำเปล่าทั้งหมด 4 กิโลกรัมนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะละลายสีกับน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติมลงไปในส่วนผสมค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะเติมน้ำหอมนะคะ แล้วก็สารกันเสียลงไปคนให้เข้ากันค่ะ
คนส่วนผสมเข้ากันทั้งหมดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะทิ้งไว้ ประมาณ1คืนให้ฟองยุบแล้วก็จะกรอกใส่ภาชนะได้แล้วค่ะ
ค่ะก็ผ่านไป1คืนแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะนำน้ำยาล้างจานมากรอกใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ นั่นก็คือขวดรีไซเคิลนะคะ ค่ะเมื่อกรอกใส่ภาชนะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด 11 ขวดนะคะ ขวดละ 600 มิลลิลิตรนะคะ 11 ขวดก็จะได้ทั้งหมด 6.6 ลิตรนะคะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ